อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมาแล้วครับ อ่ามื้อนี้ก็ได้มาส่งรถเกี่ยวอีกครับ อยู่ที่อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครครับ ตัวนี้เป็นรถ เจ็ดสิบครับ ตัวที่เกิดว่าเจ็ดสิบเด้ บ่ฮู้ว่า เจ็ดสิบอีหยังเจ็ดสิบอุ่มบ่ครับแนวนี้คือเอิ้น โอ้เจ็ดสิบกระสอบบ่ ราคาเบาๆครับ เอาลงมุมไหนครับเอาลงเส้นนี้บ่
มันไม่ใช่แล้ว
อ่ามื้อนี้ก็ใส่สูตรเก่าอีกครับเอาสลีมาต่อใส่กับถ่ายรถเฮาเลย เดินลงมาเลยครับที่นี่
มันต้องน้อยกว่าหัน
เมื่อวานนี้ก็เอาพาดแบบนี้นะครับเดินพาลงมาเลย
แก้รถเกี่ยวร้อยห้าเลยนี่
เดี๋ยวเราไปแก้ดอกมัน
ตัวนี้ซื้อจักหมื่นแล้วครับนี่
อันนี้สามหมื่น
สามหมื่นโอ้เกี่ยวปีเดียวก็ได้ขึ้น
อืม
ทั้งรถเกี่ยวทั้งสลี
อืม
เกี่ยวเจ้าของไม่ได้เกี่ยวรับจ้าง
เออนั่นล่ะเจ้าของกับพ่อนั่นล่ะซ้ำนี่ล่ะ เกี่ยวเจ้าของละที่แรกเอา เออที่แรกก็ว่าเจ้าของละเอาไปเอามาก็คือเก่าละ
ค่าบ่ค่ารถ ค่ารถ ค่ารถวันนี้ไปเพื่อเขาสิมาแต่งงานไหมไปรถเจ้านี่แหละผมได้ไปซะ
อ่ะเดี๋ยวรอ เฒ่าแก่เพิ่นไปต่อสอบหางรถไถมาใส่ สลีครับ เฮาขับบ่เป็นดอกรถเกี่ยวเขาย่านย่านมันบาน เดี๋ยวเฒ่าแก่เพิ่นขับลงเองเลย อ่าคำพูนเด้อ
เบาเบา เบาเบา พยายามซ้ายซ้ายตลอดมาซ้ายตลอด
มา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 
ห้ามไปขวามันจะเหยียบล้อ
มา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 เลยมาเลย
ซ้ายของเจ้าเออมาซ้ายอย่าง
เออมาตรงมาแล้วได้แล้ว
เอาซ้ายเจ้าหมดแล้วมามา
เอาพ่นอยู่พ่นอยู่มาเลยครับมาเลยมาเลย ยางมายางมา
คนซ้ายคนที่บอก
ยางมายางมา
เอ้ยไม่ตกใจตกอยู่
เออเออ
ซ้ายของคนขับของเจ้าของซ้าย
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
เราเป็นคนขับกับไอ้ผมจำ
เอาว่างเลยว่างเลยว่างไงว่างเลย เออ อ่ะ ขับเธอแหลกห้องรถเจ้าของ ฮะ
มันมีเบรกล็อกบ่
เบรกอีหยัง
เบรกรถ
บ่มีแล้วเกียร์มันที่ล็อกเอา บ่มีเกียร์ล็อกเด้ มีแต่เกียร์ไอ้เขาไว้ก็มีแต่สุกเดินหน้าถอยหลังซื่อๆแม่น
อันนี้ก็เป็นเกียร์ว่างนี่สยอง
เออมันเกียร์ว่างเหรอครับบ่เป็นหยังมันบ่ไหลเด้ แค่แต่กระดับเครื่องดับเครื่องเลย เว้ยมันดึงรับครับดึงดับมั้งดึงดับมั้ง
ดับไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ดึงดับดึงดับ ตัวไหนล่ะดึงดึง ดับตัวไหนเนาะบัดผมไม่ได้บอกผมไป เออตัวไหนล่ะ
ได้เดี๋ยวดำจื้อได้
โอ้ย
เบิ่งน้ำได้ เดินหน้ารถไปสิก่อน เอารถนั่นก็
เดี๋ยวฟ้า เป็นใจขึ้นขึ้นนะ
ขึ้นมาได้มันครับฮะ
ได้บ่
จังน้อย
มันคำบ่มันงัดกันบ่
บ่มันสิเอายกขึ้นบ่ได้
อ่ะลงจอดแล้วครับ ลงเรียบร้อยแล้ว
มันค้ำนะสูดเดินหน้า
เอายังห้องออกหรอบ่ครับ พ่อครับพ่อพ่อพ่อ โอ้ยพอดีเลยเนาะ ขึ้นก็ขึ้นท่านี่เลยบอกได้ยังไง อ่ะส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับผมอีกขั้นหนึ่ง วันนี้ก็สิเจิมงานเจ้าของเลยว่าสันเกี่ยวเขาหน้าเจ้าของเลย
มันไหลเนาะมันหาเบรกไม่เห็น
สมุ บ้านนี้เตี๋ยว โอ้ของเขาบรินักป่านนี้
อันนี้มีกวาดการเผาบ่เอ้ย ไม่กวาดการเผา
เราปัด
ให้ผมปัดรถออกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปเต็มตีนาเดียนไหน
เอาพอแล้วครับไปเลย
เอาบอกเอาไปเลยได้มัดสิก่อน
<laughs>
เราสิฟาดนาเดียนก่อน
เอาบ่บ่บ่เฮียนยังบ่เป็นหยังหรอกครับ อ่ะก็เรียบร้อยแล้วครับ ตรวจส่งมอบเรียบร้อย Dc หกสิบ หกสิบนะครับเดี๋ยวผมเป็นเจ็ดสิบเดี๋ยวสติกเกอร์ตัว สภาพนี้ครับแสนกว่าบาท แสนนิดๆครับนี่ ทำนี่แหละครับยังบ่ได้เป็นหนี้หลาย เกี่ยวเอาซ้ำปีเดียวให้มันได้ทึนขึ้นเลย หวดก็บ่ต้องใส่ จ่ายสด เทิงซีรีส์เทิงรถเกี่ยวนี่พอพอสองแสนนี่เห็นว่า แสนเท่าใด รถเกี่ยว แสนหาซีรีส์จังหมื่น เป็นแสนเจ็ดแสนแปดเนาะ พอแล้ว พอดีละซ้ำนี่ ก็ตามสภาพแหล้วครับรถก็ได้หลายปี เก็บนิดๆหน่อยๆเปลี่ยนดูหลอกดูเลอะ เช็คลูกโป่งลูกปืนให้ใส่พงใส่ผ่าน ใส่ ตูดใส่หยังให้เก็บให้มันครบครับ ม้วนอุปกรณ์เสริมมันเก็บครบ อ่ะเป็นอีกขั้นหนึ่งครับมื้อนี้อยู่ที่สกลนคร อำเภอกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์สกลนครอ้าวพบพรคลิปหน้าครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อเขาสิไปไสเดี๋ยวจังถ่ายเบิ่งถ่ายชมเดี๋ยวต้อยดั้มซิ่งอีถ่ายให้เบิ่งครับ ช่วงนี้แล่นรถลองซะก่อนรถดำเฮายัง ไปแล่นแล้วมัน มันยังเหนียวอยู่ยังเหนืดอยู่ นี่ตัวรถครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ